ซูมออกมายังเก่าถนนยังเก่า
ยินเสียงรถเขาก็แตกกระเจิงเข้าป่าก็จะเป็นการ
นี่มีเจ้าภาพไหมนะ
บอก อาจารย์อย่าง
มามาแล้วเอามาแล้วเอาโชคมาเร็วเร็ว ไอ้โชค
คือจริงๆอาจารย์จะเจาะช่องนะ แต่ที่นี่มันยังไม่ได้เจาะมาละ
จะทำจะทำแบบนั้น
โชค
อ๋อหันแถวนี้นะเข้าไปข้างใน
ส่องผ่านให้ไม่เอา เขาเขาไม่เห็นเราเนาะ
เห็นไหมจ๊ะ
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ลงไม่ยังครับ รอบายบาย
อืม ใส่ ตัวผู้ตัวเมีย
นี่ครับ วัดถ้ำเทพทางพระอาจารย์นี่ได้เตรียมพื้นที่ดูข่วงนกยูงอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปรับภูมิทัศน์ต่างๆนานาอ่าอย่างตอนนี้ก็กำลังขึ้นป้ายคำว่าข่วงนกยูงแล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นที่ดูนกอ่าเป็นคล้ายๆกับ ซุ้มดูนกอ่า ก็มีการขึงสแลนอ่าป้องกันไม่ให้นกมองเห็นคน แต่คนสามารถมองเห็นนกได้อย่างเงี้ย
เห็นแบบใกล้ชิดนะครับ
อ่าก็จะได้ดูใกล้ๆก็ประมาณ ไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ เมตร มันถือว่าเป็น ใกล้มากที่สุด ในบรรดาการดูนกยูงซึ่งนกยูงที่นี่เป็นนกยูงพันธุ์ไทยแท้ อยู่ที่ บ้านห้วยต้นตุ้มตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
ทางนักท่องเที่ยวจะมาดูชมดูชมได้ช่วงไหนครับ
ก็ช่วงเนี้ยเริ่มมาได้แล้ว ก็เขาจะลงตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็มี เป็นกลุ่มใหญ่หน่อยช่วงเช้าช่วงบ่ายอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาปกติตั้งแต่สิบโมงก็จะลงเป็นปะปาย ก็จะลงอยู่ตลอดทั้งวัน ได้เป็นนกที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคนหน่อย แต่ก็ไม่กี่ตัวแต่ถ้าจะดูนกอย่างจริงๆจังๆนกธรรมชาติจริงๆก็มีเยอะอยู่ แต่ต้องเป็นช่วงเวลาช่วงประมาณบ่าย ประมาณบ่ายสอง ถึงบ่ายห้าโมง เย็น ก็จะเยอะหน่อยช่วงนี้
ก็มีมีประมาณสักกี่ตัวครับท่าน
ก็ร่วมร้อยอยู่ตอนนี้
ร่วมร้อยอยู่นะครับ
ถ้านับรวมทั้งวันก็เป็นร้อย